วันนี้วันพระนะ ใครที่ต้องการเพิ่ม บารมีให้กับตัวเองก็ รักษาศีลอุโบสถนะ นึกถึงเรื่องของ คนใช้ ของอนาถบิณฑกะเศรษฐีนะ ที่รักษาอุโบสถเพียง ชั่วราตรีหนึ่งนะ ตายไปไปเกิดเป็นเทวดาอย่างนี้นะ แต่จริงจะเกิดเป็นเทวดาหรือไม่ได้เกิดเป็นเทวดาอะไรก็ไม่ได้สำคัญนะสำคัญตรงที่ว่า นะ อย่างน้อยตัวเองก็ได้ฝึกตัวเอง อนาถบิณฑกะเศรษฐีนี่เป็น พระโสดาบัน เพราะฉะนั้นพอถึงวันอุโบสถนะท่านก็ รักษาศีลอุโบสถนะ เพราะฉะนั้นบรรดา คนใช้บริวารทั้งหลาย นะ ในบ้านของท่านเป็นมหาเศรษฐี ผู้ใหญ่นะเป็นที่ รู้จัก กันทั้งเมืองนะ เพราะฉะนั้นคนเคารพนับถือมากนั้นบริวารเป็นพันคนนะไม่ใช่ธรรมดา นะ นั้นพอถึงวันพระทีเนี่ยเงียบ ไอ้ที่เคยได้ยินเสียงเตรียมอาหาร นะทำครัวอะไรเงียบสนิทพอถึงวันอุโบสถ นะไอ้หนุ่มคนนี้เพิ่งเข้ามาเป็น คน ผู้รับจ้างใหม่ว่างั้นเถอะนะ มีหน้าที่ทำนา ทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน นะ พอกลับมา ตอนเย็นทำไม เศรษฐีบ้านเศรษฐีเนี่ยเงียบขนาดนี้ นะสอบถามก็ได้ทราบว่า วันนี้เขารักษาศีลอุโบสถกัน นะแม้กระทั่งเด็ก เล็กเด็กน้อยยังไม่ให้ดื่มนมเลยตอนเย็น นะงดอาหารมื้อเย็นนั่นเถอะ นะ ก็เกิดความศรัทธาขึ้นมาอยากจะรักษาศีลอุโบสถบ้างทำยังไง นะ บรรดาผู้ที่ เป็นคนใช้ด้วยกันก็บอกว่าก็ไม่ต้องทำอะไรก็รักษาศีล8องค์ประกอบ8ข้อเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ นะประพฤติพรหมจรรย์ เว้นจากการพูดเท็จเว้นจากการดื่มสุราเมรัย นะเว้นจากการรับประทานอาหารในเวลาวิกาล เว้นจากการ ทัดทรงสวมใส่ประดับตกแต่งตนเองร้องรำทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเว้นจากการนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนนั้นสูงใหญ่ นะถ้ารักษา นะองค์ ของอุโบสถทั้ง8ข้อนี้ได้นะก็ชื่อว่าได้รักษาศีลอุโบสถแล้ว ก็เลยตัดสินใจรักษาศีลอุโบสถกับเขา แต่ที่ความที่ตัวเองทำงานหนักมาทั้งวัน ตอนคืนก็หิว หิวลมก็ตีขึ้นมาแล้วก็เสียชีวิตในคืนนั้น นะ รู้ตัวอีกทีอ้าวทำไม มันมาเกิดในอีกภพภูมิหนึ่งมีรัศมีสีแสงเป็นเทวดาเอ๊ะตัวเองก็ไม่เคยทำบุญอะไรมาก่อนเลย นะแค่ ทำมาหากินพอมีข้าวกินประทังชีวิตไปวันหนึ่ง นะบุญทานอะไรก็ไม่ได้ทำนะมันมาเกิดเป็นเทวดาได้ ก็นึกถึงได้ว่าอ๋อเป็นเพราะ ตนเองได้รักษาศีลอุโบสถเพียงแค่คืนหนึ่งยังไม่ครบคืนด้วยซ้ำไปได้ครึ่งคืนตายซะก่อน นะ มันอานิสงส์ นะแล้วทำไมไม่เคยทำเลยทำไมทำแค่นี้ถึงเกิดเป็นเทวดาที่จริงแล้วเพราะความตัดสินใจความภาคเพียรความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยว ที่จะรักษาศีลอุโบสถนะจิตสภาพจิตย่อมเป็นกุศล นะตายไปขณะที่จิตเป็นกุศลนะ ก็ทำให้เกิดในภพภูมิที่ดี แค่นั้นเองนะ เพราะฉะนั้นใคร ทำได้ก็ดี นะถึงวันอุโบสถทีก็รักษาศีลอุโบสถสักครั้งหนึ่งนะ8 วัน 10นะ8 ค่ำ15 ค่ำนะ เดือนหนึ่งก็มีอยู่4 รอบนะ ส่วนมากวัดอื่นเขาก็จะรักษาศีลอุโบสถเฉพาะในพรรษา นะแต่โยมวัดวังหินส่วนหนึ่งก็มีความภาคเพียร นะอาจจะลุ่มๆดอนๆรักษามั่งไม่รักษามั่ง วันไหนว่างก็มารักษาศีลกันวันไหนไม่ว่างก็ไม่รักษาหรือบางคนก็รักษาอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะเป็นการฝึกตัวเองอย่างหนึ่ง เพราะอะไรเพราะการ รักษาศีลอุโบสถหรือศีล8เนี่ยมันเป็นศีลของการเจริญภาวนาโดยตรง นะรู้จักเว้นซะมั่งเนี่ยนะ เรื่องของกามเรื่องของอาหาร เรื่องของการ ตกแต่ง ประดับประดาร่างกายอะไรเงี้ย นะพอเรารู้จักเว้นซะมั่งก็จะเห็นว่าอ๋อมันไม่ต้องทำอย่างนี้ก็อยู่ได้ชีวิตมันสบายขึ้นด้วยซ้ำไป นะชีวิตมันเรียบง่ายขึ้นกว่าเดิมเงี้ยตอน นะเพราะฉะนั้นศีลที่ทรงบัญญัติขึ้นมาก็เป็นเรื่องของการเป็นพื้นฐานของการเจริญภาวนา โดยตรงนะ นี่มีคำถามเชิญคำถาม
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณโอชิน ขออนุญาตถามค่ะ ในโลกธรรม8เป็นของคู่ และส่วนใหญ่ในโลกมีแต่ของคู่ จะมีของไม่คู่บ้างไหมเจ้าคะ
ของไม่คู่ หาคู่ไม่ได้นะ <laughs> ของไม่คู่ นะ ของไม่คู่มีอย่างเดียวนะ ก็คือพระนิพพาน นะ พระนิพพานแค่นั้นนะที่ไม่ต้องมีคู่ นะ โดยสภาพธรรมแล้วทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็น ของคู่ทั้งหมดทางนั้นนะ มีบวกมีลบมีสุขมีทุกข์นะ ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญอะไรเงี้ย คือได้อย่างหนึ่งก็เสียอย่างหนึ่งอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วธรรมชาติของโลกมันเป็นอยู่อย่างนี้ นะ มันตกอยู่ใต้กฎเกณฑ์ของไตรลักษณ์ นะในโดยตัวธรรมชาติที่ไม่มีของอะไรที่จะมาคู่ได้คือเรื่องของพระนิพพานอย่างเดียวแค่นั้นเอง มันถ้าอยากจะพ้นจากภาวะที่จะเป็นของคู่อย่างนี้ก็ต้อง ทำฝึกตัวเองจนกระทั่งเข้าสู่ภาวะพระนิพพานให้ได้แค่นั้นเองเรื่องมีแค่นั้น นะเชิญ
จากทาง LINE แอดคุณพรสิริ ฝึกมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ช่วงเดินจงกรมจะมีอาการชาๆ ซ่านๆที่เท้า และเหมือนมีอาการหุ้มที่ผิวกายบางๆ เวลาเท้าสัมผัสพื้นจะรับรู้ได้อย่างละเอียด บางครั้งเดินเหมือนหุ่นยนต์ และบางครั้งเท้าหนักๆ เวลานั่งจะรู้สึกนุ่มๆหยุ่นๆ เหมือนนั่งบนน้ำที่มีคลื่นเบาๆสักพักจะมีอาการซ่านทั่วกาย และมีอาการรัดแน่นทั่วตัว รู้สึกตัวเป็นผืนเดียวกัน ต่อมาจะซ่านทั้งตัว มีเนื้อสภาวะธรรมจะละเอียดกว่าซ่านครั้งแรก หลังจากนี้ลมหายใจเหมือนระงับไป จะเบาสบาย เหมือนไร้ตัวตน แต่มีจิตที่ตั้งมั่น ตื่นรู้อยู่ข้างใน จะอยู่กับสภาวะนี้จนออกจากสมาธิราว50 นาทีออกจากสมาธิแล้วตัวก็จะมีความซ่านเบาๆและสบาย มีความรู้สึกตัวเกือบตลอดทั้งวัน ในทุกอิริยาบถ บางครั้งถ้านั่งนิ่งๆ จะมีอาการรัดแน่นที่เท้าและซ่านทั่วตัว เวลาดูทีวี ตาจะดูแต่จิตอยู่กับสภาวะภายใน แต่3 เดือนกว่ามานี้ สภาวะเปลี่ยน พอนั่งลงพื้นจะแข็งกระด้าง จนรู้สึกเจ็บที่ก้นและมีอาการรัดแน่นที่ขาทั้งสองข้าง ที่เท้าและนิ้วเท้า รัดแน่นมากจนเจ็บ มีพลังอัดแน่นทั้งแรงดึงและแรงต้าน ต้องคอยขยับขาเพื่อลดอาการเจ็บ แต่ได้ครู่เดียวก็จะเป็นอีกตลอดการนั่ง ช่วง2 เดือนแรกที่มีอาการจะเป็นเฉพาะช่วงค่ำ แต่ตอนนี้เป็นตอนเช้าด้วย พอเดือนที่4ก็จะมีอาการทุกครั้งที่ปฏิบัติ บางครั้งเข้าสภาวะไม่ได้เลยค่ะ กราบขอความเมตตาพระอาจารย์ชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ
ทำไมจะเข้าสภาวะไม่ได้มันกำลังเข้าอยู่ <laughs> นะก่อนหน้านั้นนะมันเรื่องของสมถะนะ ไอ้ที่มันซ่าๆอยู่นั่นคืออาการของปีติที่มันซาบซ่านไปทั้งตัว นะจิตมันทรงสมาธิอยู่ทั้งวันทั้งคืน นะ สุขมีความสุข ยังหาอะไรมาเปรียบปานไม่ได้นะอันนั้นมันเรื่อง สมถะทีนี้พอมันหลุดออกจากสมถะเจอของจริงแล้วทีนี้ นะ ขยับนิดก็เจ็บขยับหน่อยก็เจ็บนอนอยู่บนที่นอนนิ่มๆยังเจ็บเลยนะจะบอก <laughs> นะระบมไปทั้งตัวบางที นะนั้นระวังใจตัวเองอย่าให้ไปคอยยินดียินร้ายกับมันเนี่ย นะอยากจะให้มันหายจากสภาวะนี้ หงุดหงิดรำคาญอะไรเงี้ยมันจะมีสภาวะของโทสะแทรกเข้ามาด้วยถ้ามีอาการทางกายแบบนี้นะแต่สังเกตดูนะสมาธิก็ไม่รู้หายไปไหน สติก็ไม่ค่อยจะมีนะ มันจะเริ่มเป็นอย่างนั้น นะ เริ่มเห็นทุกข์ชัดขึ้นที่จริงแล้วคือเริ่มเห็นอาการของไตรลักษณ์นะชัดขึ้น นะอาการของอนิจจังทุกขังอนัตตามันชัดขึ้นชัดขึ้น นะเคยบอกโยมอยู่บ่อยๆนะของจริงมันไม่ได้สุขหรอก นะธรรมชาติจริงๆเนี่ยมันคือสภาวะทุกข์ล้วนๆที่กำลังปรากฏอยู่ นะแต่ทุกข์เองมันก็ไม่เที่ยงบางทีมันก็มีสุขสลับเข้ามานะสลับไปสลับมาจนนั้น แม้กระทั่งความสุขเองเราก็จะไม่รู้สึกสุขกับมันเหมือนเมื่อก่อนอย่างเช่นอาการซ่าๆเนี่ยเวลาโผล่มาเนี่ยแหมมันหวือหวา นะจิตใจมันบันเทิงนั่นเถอะเบิกบาน นะแต่พอผ่านตรงนี้มาแล้วเนี่ยต่อไป ต่อให้มันโผล่อีกก็ชักจะไม่บันเทิงเหมือนเดิมอีกแล้ว นะชักจะเห็นว่ามันเองก็ไม่เที่ยงอาการเหล่านั้นอย่างเงี้ยนะเลิกคาดหวังกับมันอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นเวลาเจอสภาวะทุกข์นะ สังเกตใจตัวเองให้ดี แต่เรายังอยากให้มันหายอยู่นะมันจะกวนเราอยู่อย่างนั้น นะเพราะอะไรนี่คือตัวปัญญาที่มันจะมาจัดการ จัดระเบียบใจของเราให้เรายอมรับความเป็นจริงที่กำลังปรากฏต่อหน้านะเป็นกลางกับมันให้ได้อย่างนี้เป็นต้น ไม่เอาทั้งสุขไม่เอาทั้งทุกข์พูดง่ายๆคือโยน ไอ้สิ่งที่มันเป็นของคู่ทั้งหลายออกไปนะมันจะเริ่มปรับระดับใจของตัวเองให้มันอยู่เหนือภาวะแห่งความเป็นของคู่ทั้งหมด นะ อยู่เหนือความ ธรรมชาติที่กำลังปรากฏอยู่นั่น นะธรรมชาติแห่งสุขมั่งทุกข์มั่งสภาวะทุกข์เหล่านั้นนะเพราะฉะนั้น ค่อยๆ สังเกตใจตัวเองอย่าดูแค่อาการทุกข์ทางกายอย่างเดียวนะสังเกตใจตัวเองไปด้วย นะ ทำไงใจจะเป็นกลางต่ออารมณ์นั้นอันนี้ต้องไปเฝ้าสังเกตดูให้ดี แต่ว่ามันเดินหน้าอยู่นะไม่ใช่เข้าสภาวะไม่ได้หรือบางทีบางคนก็จะบอกว่า ยิ่งปฏิบัติยิ่งแย่ เรานี่หมดบุญวาสนาแล้วปฏิบัติอะไรทำไมมันทุกข์เหลือเกินเมื่อก่อนเคยสุขทำไมมันไม่สุข เหมือนเดิมอะไรเงี้ยบางคนจะเข้าใจผิดอะไรอย่างนั้นขึ้นมานะเพราะฉะนั้น นะอย่าตัดสิน อะไรเกิดขึ้นยอมรับให้ได้อย่าตัดสินว่าไอ้นี่ดีไอ้นี่ไม่ดี นะไม่ตัดสิน นะไอ้ที่มันปวดปวดอยู่นั่นแหละนั่นแหละของจริง นะสัจธรรมกำลังปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาดูมันเข้าไปนะมันปวดสมเหตุสมผลที่ไหนแล้วนั่งอยู่อยู่ก็ตึงขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ อยู่มันก็รัดเจ็บขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้สมเหตุสมผลอะไรที่จะเจ็บที่จะปวดอะไรตรงไหนเลย นะยกเว้นเป็นโรคประจำตัวนะให้สังเกตดูด้วยนะ นะ กระดูกทับเส้นอะไร แต่ถ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ให้รู้ว่าอันนี้คือสภาวะอย่างหนึ่งแค่นั้นแหละเป็น ตัวของไตรลักษณ์ที่กำลังปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตา ยังจะต้องเจออีกเพียบนะ อันนี้เตือนไว้ก่อนนะยังเจออีกเยอะในสภาวะทุกข์เนี่ย จนกระทั่งใจเป็นกลางมันได้ทุกสภาวะอย่างทุกอย่างนะทั้งสุขทั้งทุกข์ ทั้งสงบไม่สงบใจสบายกับมันนะใจปลอดโปร่งโล่งเบาไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรกับมันเลยนะถ้าเป็นอย่างนั้นได้เมื่อไหร่นะมันถึงจะปล่อยผ่าน นะอะไรปล่อย นะแปลว่าปัญญามันค้นจนละเอียดเรียบร้อยไปหมดแล้วเนี่ยรู้ทันไปหมดแล้วมันถึงจะสอบผ่าน ถ้ามันยังค้นเข้าไปไม่ละเอียดพอยังติดโน่นติดนี่อยู่อย่างเงี้ยเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะหายเมื่อไหร่จะ ไปคาดหวังกับมันอยู่อย่างเงี้ยไปตัดสินอารมณ์นั้นอยู่นะ ก็ยังไม่ปล่อยผ่านนะแปลว่าปัญญามันยังไม่มีกำลังมากพอแค่นั้นเองนะเพราะมันไปสังเกตดูใจตัวเอง นะเชิญ
จากคุณชมพู่ ยังไม่มั่นใจในการปฏิบัติว่าตรงตามอริยมรรคหรือเปล่าค่ะ เพราะไม่ค่อยได้เน้นในการทำรูปแบบ เดินจงกรมหรือนั่งสมาธิ แต่ระหว่างวันจะรู้กายรู้ใจ ไม่ว่าโกรธก็รู้ตัวความคิด อะไรเกิดขึ้นมาก็รู้ว่าโลภเกิดขึ้นแล้ว ความหดหู่หรือใจเศร้าก็ตาม พอจิตเริ่มไหลไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตัวรู้จะคอยเตือนว่าอย่าเศร้า ทำให้เราถอนอารมณ์นั้นๆได้เร็วค่ะ แบบนี้เรียกว่าปฏิบัติถูกหรือเปล่าคะ ขอความเมตตาพระอาจารย์ช่วยชี้แนะเจ้าด้วยเจ้าค่ะ
ถูกแต่ว่า หาเวลานั่งสมาธิบ้างแม้กำลังไม่มากพอมันเดินต่อยาก นะหาเวลานั่งสมาธิบ้างเดินจงกรมบ้าง สวดมนต์บ้างอะไรเงี้ยนะ เพิ่มกำลังของสมาธิหน่อย แต่เอาแต่รู้ตัวรู้ตัวอย่างเดียวบางทีกำลังไม่มากพอนะศีลสมาธิปัญญาต้องไปด้วยกันนะ ศีลสมาธิปัญญานะอย่าลืมตรวจสอบเรื่องของศีลด้วย นะสมาธิมากพอไหม นะแปลว่ามากพอคือมันรู้ตัวเนืองๆต่อเนื่องได้ทั้งวันอย่างเงี้ยอันนี้แปลว่ากำลังสมาธิที่เป็นคณิกะสมาธิมีกำลังมากพอ แต่ถ้ารู้มั่งไม่รู้มั่งนานๆจะรู้สักทีอันนี้ก็ได้แค่นั้นแหละมันก็จะได้แค่นั้นไปไหนไม่ได้ นะแต่มันก็ลดความทุกข์ได้ไปพอสมควรนะถ้าพูดถึงว่านะ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็นั่งสมาธิบ้างก็จะช่วยให้สภาพก้าวหน้าได้ดี นะไม่ผิดหรอก นะแต่มันยังไม่ถูกทั้งหมด <laughs> แค่นั้นเอง นะ ค่อยๆทำไป นะเดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะให้ส่งอารมณ์ทางซูมนะ เพราะฉะนั้นโยม ท่านไหนที่ว่างๆอยากจะส่งอารมณ์ก็เข้ามาส่งอารมณ์กันนะ เพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้นานเกินก็จะเริ่ม ห่างแล้วทีเนี้ยมักจะเป็นอย่างนั้นนะ นักภาวนาทั่วไปก็จะเป็นงั้นเวลาเราไปเข้าคอร์สที่โน่นที่นี่เขาจัดกันพอออกจากคอร์สปุ๊บก็จะขยันอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง เลยนั่นไปก็ชักทิ้งแล้ว นะแต่ถ้าได้รับการกระตุ้นอยู่ทุกอาทิตย์เนี่ยอยู่บ่อยๆมันก็จะต่อเนื่องไปได้ดี อันนี้ก็ทิ้งห่างมา2 อาทิตย์แล้วเนี่ยนะฮะ นะเพราะฉะนั้นใครที่ยังภาวนาไม่เข้าที่เข้าทางก็อย่าเพิ่งทิ้งครูบาอาจารย์ อย่าเพิ่งทิ้งกัลยาณมิตรนะ หากัลยาณมิตรหน่อย นะมันจะทำให้เรา มีความเพียรต่อเนื่องส่วนมากนักภาวนาที่ไม่ได้ผลก็คือขาดความเพียรต่อเนื่องแค่นั้นเองโดยส่วนมากเลยนะ99% ส่วนมากมักเป็นอย่างนั้น ต่อให้นั่งสมาธิแล้วก็ไม่ค่อยจะเป็นสมาธิอะไรกับเขาก็ช่างเถอะ นะแต่พอเราได้ทำต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วเนี่ยเดี๋ยว นะสติสัมปชัญญะซึ่งเป็นพื้นฐานของทั้งสมถะและวิปัสสนาเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิด ตัวศีลสมาธิปัญญาภายในขึ้นมาเอง นะ เคยย้ำอยู่บ่อยๆนะศีลคือความเป็นปกติของจิตนะสมาธิคือความตั้งมั่นของจิต นะปัญญาคืออาการที่จิตเข้าไปรู้เท่าทันทุกสภาวะอารมณ์ นะเพราะในความเป็นปกติตั้งมั่นรู้เท่าทันเนี่ยต้อง ต่อเนื่องเนืองๆอยู่อย่ามานึกถึงแค่ศีล5ศีล8อะไรพวกนี้นะ ไอ้ศีลข้างนอกนี่ยังไม่พอนะ ต้องเป็นศีลภายในเวลาตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสถูกต้องใจนึกคิดแล้วจิตเป็นปกติอยู่นี่ก็เรียกว่าอินทรียสังวรศีลศีลภายใน ศีลภายในมันเกิดขึ้น ถ้ามีศีลภายในอย่างเงี้ยมันจะทำให้ เราประคับประคองความเพียรได้ต่อเนื่องดี นะเพราะอะไรพอจิตเป็นปกติมันก็ช่วยให้จิตเราตั้งมั่นได้ง่ายคำว่าตั้งมั่นไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นสมาธิยาวๆนะคำว่าตั้งมั่นก็คือมันรู้สึกตัวอยู่รู้สึกตัวอยู่นะมันคำว่ารู้สึกตัวอยู่ก็คือแปลว่าจิตมันตั้งมั่นขณะหนึ่งขณะหนึ่งขณะหนึ่งต่อเนื่องเนืองๆไปอยู่นะ เพราะฉะนั้นต้องมีจิตตั้งมั่นด้วย นะ ทีนี้พอจิตเป็นปกติ จิตตั้งมั่น มันก็จะทำให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ทั้งหลายได้ง่ายขึ้น ถ้าจิตไม่เป็นปกติเดี๋ยวก็คิดเดี๋ยวก็ฟุ้งเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็โลภอะไรเรื่อยเปื่อยไปอย่างเงี้ยนะ ถ้าอย่างนั้นนะแปลว่าจิตมันผิดปกติ นะเดี๋ยวก็รู้ว่าโกรธ นะรู้แล้วก็ไม่หายโกรธ แล้วก็อยากให้มันหายโกรธล่ำไรมันความโลภเกิดมาแทนนะพอโกรธแล้วก็โลภอยากจะให้มันหาย อะไรเงี้ยไอ้นี้แปลว่าจิตมันผิดปกติอยู่จิตไม่ได้เป็นปกติหลายคนที่ถามอ่ะเอ๊ะก็รู้นะว่ากำลังโกรธทำไมมันไม่หายจะไปหายได้ยังไง นะจิตมันยังไม่เป็นศีลเลยนะพอจิตไม่เป็นศีลจิตมันก็ไม่ตั้งมั่นแค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นจิตต้องเป็นปกติก่อนจิตจึงจะตั้งมั่นและ รู้เท่าทันและเช่นเดียวกันจิตต้องตั้งมั่นจึงจะรู้เท่าทันและจิตจึงจะเป็นปกติ นะหรือถ้าจิตรู้เท่าทัน แล้วทำให้จิตเป็นปกติก็ช่วยให้จิตตั้งมั่นได้ง่ายขึ้นนะมันเกื้อกูลกันอยู่อย่างนี้นะตัวศีลสมาธิปัญญา นะอย่าไปแยกจากกันนะต้องไปด้วยกัน นะเพราะฉะนั้นฝึกภาวนาไปทำต่อเนื่องไป นะอย่าหยุดนะแม้บางคนบางท่านจะไม่ ได้เจอครูบาอาจารย์เอาซะเลยแต่ว่าไม่ทิ้งกัลยาณมิตรไอ้ข้อกัลยาณมิตรเนี่ยบางคนอาจจะไปฟังธรรมใน YouTube เงี้ยแปลว่ามีกัลยาณมิตรคอยกระตุ้นอยู่ นะเลือกหน่อยกันแล้วกันเวลาฟังนะ <laughs> อะไรบ้าๆบออย่าไปฟังมากนัก นะอะไรที่พระองค์ไหนสอนเพี้ยนก็อย่าไปฟังมากนักนะ มีพื้นฐานปริยัติไว้มั่งก็ดีนะ สติปัฏฐานคืออะไรพระเจ้าสอนไว้ยังไงศึกษาไว้มั่งนะไม่ใช่พระพูดอะไรก็เชื่อไปหมดนะพระบ้าบอก็เยอะนะ เพราะฉะนั้นพอเอาละพอจับหลักปริยัติได้เวลาไปฟังมันก็จะช่วยเสริม นะมันมีกัลยาณมิตรขึ้นมาแล้วหนังสือธรรมะก็เป็นกัลยาณมิตรนะเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมเดียวกันก็เป็นกัลยาณมิตร แต่บางทีคุยกับเพื่อนก็ไม่ค่อยจะได้เรื่องเท่าไหร่ นะคุยไปก็อวดไปฉันเก่งอย่างง้นฉันดีอย่างงี้ฉันสมาธิดีอย่างงี้อย่างงี้บางทีอิจฉาตาร้อนขึ้นมาอีกนะวุ่นวายขึ้นมาอีก นะฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ก็จะดีกว่าอ่านหนังสือธรรมะก็จะดีกว่าอย่างนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีกำลังใจที่จะปฏิบัติต่ออย่างนี้นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน